ความ ก่อนที่จะอธิบายคำว่าสภาวธรรมหรือปรมัตถธรรมขออธิบายคำว่าบัญญัติธรรมซึ่งอยู่ตรงข้าม บัญญัติธรรมหรือเรียกว่าสมมุติบัญญัติ สมมุติบัญญัติคือของจริงที่มีอยู่ไม่จริง สมมุติบัญญัติคือของจริงที่มีอยู่ไม่จริง ข้ามมาฝั่งนี้ ปรมัตถธรรม สภาวธรรม สภาพธรรม สามคำนี้มีความหมายเหมือนกันคือของจริงที่มีอยู่จริงๆ นี่ผมพูดภาษาไทยแล้วใช่ไหม ท่านก็ยังกงกงงงงใช่ไหม ยกตัวอย่างของสมมุติบัญญัติ ภาษาไทยเรียกว่าหิวข้าว ภาษาอังกฤษเรียกว่า hungry ภาษาจีนเรียกว่า มีคนจีนไหมครับ ภาษาจีนเรียกว่าอะไรครับหิวข้าว โต้คุงอ่าโต้คุง อันนี้คือสมมุติบัญญัติ ทีนี้สมมุติว่า สมมุติไมโครโฟนอยู่ไหนครับ เอาเลย คนถือเลย หนูหนูชื่ออะไร หนูยืนขึ้นได้ไหมอ่ายืนชื่ออะไรคะ หนูชื่ออะไร
ชื่อนิกค่ะ
นิกใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้เราจะพูดเรื่องสมมุติบัญญัตินะครับ สมมุติว่าพวกเราเนี่ย Professional One นี่จัดให้อบรมที่นี่ใช่ไหม แล้วมองเห็นว่าทุกคนให้ความใส่ใจและสนใจ จึงมีการจัดที่ต่างประเทศ แล้วก็เชิญพวกเราไปศึกษาอบรมธรรมะที่ต่างประเทศ สมมุติว่าเราไปอเมริกา สมมุติว่าไปแล้วนะ พวกนี้ไปหมดแล้ว แล้วพวกเราหิวข้าวหมดเลย น้องนิกก็เลยให้เป็นตัวแทน ไปคุยกับฝรั่ง แล้วหนูพูดตามนะครับ หนูเจอฝรั่งเสร็จปั๊บ หนูก็พูดคำว่า I am หิวข้าว พูดสิคะ
I am หิวข้าวค่ะ
ถามว่าฝรั่งฟังรู้เรื่องไหมครับ
ไม่ทราบค่ะ ไม่รู้เรื่อง
แสดงว่าฝรั่งคนนั้นฉลาดน้อยกว่าเราใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ เพราะคำว่าหิวข้าว hungry โต้คุง เป็นสมมุติบัญญัติ เป็นของจริงที่มีอยู่ไม่จริง เพราะมันจริงแบบสมมุติเอา สมมุติเรียกขานในชุมชนสังคมตำบลประเทศใดประเทศหนึ่งนั่นเอง ถูกต้องไหมครับ นะครับ ขอบคุณน้องฤทธิ์ช่วยกรุณาขอขอเสียงปรบมือให้กับน้องหน่อยที่เป็นผู้ช่วยตอบ
ขอบคุณค่ะ
ทีนี้ขยับมาฝั่งนี้บ้าง ปรมัตถธรรม สภาวธรรม หรือสภาพธรรม คือของจริงที่มีอยู่จริงๆ เช่น ความรู้สึกหิว อาการหิว ไม่ว่าจะเป็นหมูหมากาไก่ แขกไทยจีนฝรั่ง หากเขามีความรู้สึกหิว หรือมีอาการหิวปรากฏขึ้น เขาจะมีความรู้สึกเหมือนกันไหมครับ เหมือนกัน โดยไม่สำคัญมั่นหมายว่ามันจะต้องเรียกชื่อว่าอะไร ฉะนั้นการเจริญวิปัสสนาต้องรู้สภาวธรรมเป็นอารมณ์ ต้องรู้ของจริงที่มีจริงๆ อันเกิดขึ้นที่กายและใจณขณะปัจจุบัน ส่วนการเจริญสมถะ ส่วนใหญ่จะรู้บัญญัติธรรม ท่านจับง่ายๆนะครับ อะไรที่เป็นสมมุติบัญญัติมันจะมีภาษา มันจะเป็นคำพูด มันจะมีเรื่องราว มันจะมีบุคคลตัวตนเราเขาเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งหมดเลย ยกตัวอย่าง พุทโธเป็นภาษาไหมครับ เป็น พุทโธเป็นบัญญัติ พองหนอยุบหนอเป็นภาษาไหมครับ พองหนอยุบหนอเป็นบัญญัติ สัมมาอรหังเป็นภาษาไหมครับ สัมมาอรหังเป็นบัญญัติ กลุ่มนี้กลุ่มนี้เป็นอารมณ์ในการเจริญสมถะไม่ใช่วิปัสสนา นี่คือตัวอย่างนะครับ ทีนี้การเจริญวิปัสสนาต้องรู้สภาวะธรรมเป็นอารมณ์ สภาวะธรรมคือของจริงมีจริง ยกตัวอย่าง ลมหายใจอาการเคลื่อนไหวของลมหายใจ อาการเคลื่อนไหวนั้นมีจริงไหมครับ มีจริง อาการเคลื่อนไหวนั้นเป็นสภาวะธรรม เวลาที่ท่านกลับตัวอาการเคลื่อนไหวมีจริงไหมครับ มีอาการเคลื่อนไหวในขณะที่กลับตัวเป็นสภาวะธรรม เวลาที่ท่านนั่งนานๆนี้เมื่อยก้นไหมครับ อาการเมื่อยมีจริงไหมครับ มีจริง อาการเมื่อยเป็นสภาวะธรรม เวลาที่ท่านถูกคนด่ามีความทุกข์ใจเนี่ย ความทุกข์ใจมีจริงไหมครับ ความทุกข์ใจเป็นสภาวะธรรม เวลาที่ท่านถูกคนชมและมีความสุขใจเนี่ย ความสุขใจมีไหมครับ ความสุขใจเป็นสภาวะธรรม นั่นหมายว่าการเจริญวิปัสสนาต้องรู้สภาวะธรรมที่ปรากฏที่กายหรือที่ใจณขณะปัจจุบันนั้นๆ นี่คือความแตกต่าง นี่คือทฤษฎีแห่งการเจริญสติในชีวิตประจำวัน เราจะมาสาธิตกันละ เรื่องทฤษฎีจบละ บัดนี้เป็นการสาธิต ทีนี้การสาธิตขออนุญาตยืน ยืนโชว์ตัว ให้น้องพิธีกรเป็นผู้สาธิต ขอไมโครโฟนให้น้องเขาหน่อยครับ เสียง ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องเขาหน่อยครับ เชิญบนเวทีเลยครับ นะ นี่เราจะมาเรียนรู้ธรรมะร่วมกัน อันดับแรกขอทราบชื่อเล่นชื่อ
ชื่อหยกค่ะ
น้องหยก
ค่ะ
น้องหยกครับ น้องหยกนั่งอยู่ตรงตรงนั้น และผมก็เชิญน้องหยกขึ้นมาบนเวที ถามว่าน้องหยกเดินขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้เนี่ย รู้สึกตัวหรือลืมตัวครับ <laughs> ลืมตัวเห็นไหม ลืมตัวรู้ว่าลืมตัว รู้สึกตัวแล้ว ปฏิบัติธรรมจบนะ ลืมตัวรู้ว่าลืมตัว ขณะที่ลืมตัวขาดสติ ขณะรู้ว่าลืมตัวเกิดสติละ เห็นไหม เอานะครับ ถ้าสมมุติว่าน้องหยกเดินมา ถ้าจะรู้สึกตัวที่ร่างกาย ในเชิงวิปัสสนาต้องรู้สึกร่างกายเป็นยังไงครับ เคลื่อนไหว เห็นไหม รู้สึกกายเคลื่อนไหว แต่ไม่ต้องพูดต่อสอยห้อยท้ายว่าเคลื่อนไหวหนอนะครับ ถ้าพูดว่าเคลื่อนไหวหนอนี่มันจะเป็นบัญญัติทันที รู้สึกแค่อาการแบบนี้มันจะเรียกว่าอะไรก็ช่างเขา แต่เราสื่อสารกันจึงตั้งชื่อว่ามันคืออาการเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับ นั่นคือรู้สภาวธรรมอันปรากฏที่กาย ณขณะปัจจุบันนั่นเอง ทีนี้สภาวธรรมเคลื่อนไหวมันปรากฏที่กาย แต่สภาวธรรมที่เกิดขึ้นที่ใจณขณะนี้ล่ะครับ น้องหยกครับ ใจหนูขณะนี้ที่ถูกเชิญบนเวทีใจมันรู้สึกยังไงครับตอนนี้
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นนะฮะ ถามน้องหยกว่าน้องหยกเชิญไอ้ความตื่นเต้นมันมาไหมครับ
ไม่ได้เชิญค่ะ
ฉันเปล่านะ เข้ามาเองฉันเปล่าเชิญนะ เข้ามาเองแท้ที่จริงแล้วหลักพุทธศาสนาไม่มีคำว่ามาเอง ไม่มีคำว่าบังเอิญทุกอย่างมีเหตุปัจจัยหมดเหตุปัจจัยก็คือน้องหยกถูกเชิญขึ้นมาบนเวทีเป็นเหตุจึงเกิดผลคืออาการตื่นเต้นตอนที่น้องหยกนั่งอยู่เก้าอี้ตัวนั้นตื่นเต้นไหมครับ
ไม่ตื่นเต้นค่ะ
ไม่ตื่นเต้นเพราะไม่มีเหตุปัจจัยให้ตื่นเต้น น้องหยกสังเกตต่อ น้องหยกสังเกตความตื่นเต้นตอนนี้นะว่าความตื่นเต้นมันมากขึ้นหรือว่าลดลงครับ
ลดลงแล้วค่ะ
ความตื่นเต้นลดลดลงเที่ยงหรือไม่เที่ยง มันกำลังแสดงอนิจจัง น้องหยกทำความตื่นเต้นให้เท่าเดิมเท่าเก่าทำได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้มันกำลังแสดงทุกขังทนอยู่สภาพเดิมนานๆไม่ได้ น้องหยกสั่งความตื่นเต้นเองจงหายตื่นเต้นณบัดเดี๋ยวนี้สั่งมันได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะมันเป็นอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้เห็นหรือยังสภาวะธรรมเริ่มแสดงไตรลักษณ์ให้เห็นจะๆเลยทุกตัวเป็นแบบนี้หมดนี่คือตัวอย่างนะครับทีนี้ถามน้องหยกนะครับคือดูจากบุคลิกท่าทางน้องหยกเนี่ยเป็นคนที่ชอบร้องเพลงนะ เราเราจะให้น้องหยกร้องเพลงพอไหวไหมคะ
ได้ค่ะ
น่าหนูหนูลองสังเกต เขาเชิญให้เราร้องเพลงเฮ้ยใจมันรู้สึกยังไง ดีใจอ่ะเขาเชิญให้เราร้องเพลงหรือว่ามันเซ็งมากเลยหรือมันเป็นยังไงตอนวินาทีนี้ที่ตอนที่เขาเชิญให้เราร้องเพลงรู้สึกใจเป็นไงครับ
จะได้ไหมนะ
จะได้ไหมนะ จะได้ไหมนะแปลว่าจิตมันสงสัยใช่ไหมสงสัยรู้ว่าจิตมันสงสัยสงสัยจะร้องได้ไหมนะจิตมันเริ่มสงสัยรู้ว่าจิตมันสงสัย ถ้ารู้ว่าจิตสงสัยปฏิบัติธรรมจบแล้วเพราะเป็นอาการที่เกิดขึ้นณปัจจุบันเดี๋ยวนี้เป็นสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นที่ใจสรุปแล้วจะร้องเพลงอะไรดีคะ
เตรียมตัวไม่ทันเลยค่ะ
เตรียมตัวไม่ทันอย่างนั้นมีช้อยให้เลือกถามว่าน้องหยกจะร้องเพลงหรือรำวง <laughs> มันมีช้อยไงฉะนั้น เขาบอกว่าเอาละน้องหยกไม่ต้องร้องเพลงก็ได้หนูรู้สึกใจเป็นไงครับ
อ๋อโล่งค่ะ
อ่าโล่งอกเห็นไหมอาการตื่นเต้นดับไปอาการโล่งอกขึ้นมาแทนที่จริงไหมเอาอย่างนี้ก็แล้วกันน้องหยกบอกว่าแหมอาจารย์ธีรยุทธเวลาจะให้หนูทำอะไรข้อที่หนึ่งต้องให้หนูทำในสิ่งที่หนูถนัดข้อที่สองแม้ถนัดก็ต้องให้เตรียมตัวบ้างเล่นบอกไม่มีการเตรียมเนื้อเตรียมตัวหนูทำไม่ทันฉะนั้นเราก็เปลี่ยนช้อย ไม่ให้ร้องเพลงแต่จะให้น้องหยกรำวงแต่รำวงพวกเรามีมีเงื่อนไขน้องหยกว่าถ้าถ้าหนูรำวงมีเงื่อนไขว่าพี่พี่เพื่อนเพื่อนจะต้องร้องเพลงและบทเพลงหนึ่งที่เราร้องได้ทุกคนคือวันเพ็ญเดือนสิบสองโอเคไหมเราจะร้องเพลงแล้วน้องหยกรำวงเล็กน้อยเป็นตัวอย่าง sample นะครับ
จะดีเหรอคะ
ดีทำไมไม่รู้ขอจับไมโครโฟนให้ อ่ะ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำตะนองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทงรำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องหยกด้วยครับ รู้ไหมตะกี้บอกว่าจะให้น้องหยกรำนิดเดียว แต่รำสวยอ่ะ ปกติผมสอนธรรมะนี่ผมให้สาธิตแบบนี้ไม่ค่อยเจอรำสวยนะรำสวยนี่เจอไม่กี่คนนะครับนี่รำสวยเลยให้รำให้จบไปเลย <laughs> ใช่ไหมก็เลยรำให้จบถามว่าน้องหยกรำวงเมื่อสักครู่นี้รู้สึกตัวหรือลืมตัวครับ
น่าจะลืม
<laughs> ลืมตัวลืมตัวถ้ารู้สึกตัวที่กายนี่ขณะรำวงควรรู้สึกกายเป็นอย่างไรครับ กายเคลื่อนไหวถ้ารู้สึกที่ใจควรจะรู้สึกอย่างไรครับในขณะที่รำวง ตื่นเต้นได้ไหมได้เขินได้ไหมได้มีความสุขได้ไหมได้นี่แหละครับรำวงแล้วรู้สึกสิ่งที่เกิดขึ้นที่กายหรือที่ใจน้องหยกเราอยู่บนเวทีสองคนเราถามเขาบ้าง ท่านที่ร้องเพลงข้างล่างอะรู้สึกตัวหรือลืมตัวครับ ลืมตัวถ้ารู้สึกตัวควรจะรู้สึกอย่างไรครับ รู้สึกปากขยับเห็นไหมรู้สึกร้องเพลงแล้วรู้สึกใจเป็นไงครับ ใจมีความสุขเป็นต้นผู้ร้องเพลงก็สามารถรู้สภาวะธรรมที่เกิดขึ้นที่กายคืออาการขยับหรือขณะที่ท่านปรบมือก็รู้สึกกายเคลื่อนไหวได้เช่นกันนะครับ น้องหยกครับถ้าสมมติมีคนเดินมาแล้วก็บอกเขาทักว่าสวยจังหนูจะตอบว่าตอบว่าขอบคุณค่ะสังเกตนะเสียงกระทบหู แล้วมันแปลความหมายว่าชมฉันถามว่าใจมันฟูหรือใจแฟบครับ ใจฟูให้รู้ว่าใจฟูปฏิบัติธรรมจบแล้ว ครั้นเขาพูดใหม่เปล่าไม่ได้ชมว่าน้องหยกสวยชมว่าชุดที่ใส่มันสวยใจฟูหรือแฟบครับใจแฟบให้รู้ว่าใจแฟบปฏิบัติธรรมจบแล้วสังเกตในชีวิตของพวกเราเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่ทำงานหรือนอกการทำงานถามว่าในชีวิตของเรามีคนชมไหมครับมีคนชมใจฟูให้รู้ว่าใจฟูมีคนด่าไหมครับมีคนด่าใจแฟบให้รู้ว่าใจแฟบปฏิบัติธรรมจบแล้วขณะที่ถูกชมและถูกด่า ถามจริงๆนะครับ ในชีวิตของเราเนี่ยพวกเราทุกคนเนี่ยมีท่านใดบ้างที่เคยถูกด่าบ้างยกมือขึ้นหน่อยสิครับ โอ้หมดเลยมีใครบ้างที่ด่าเขายกมือขึ้นหน่อยสิครับโอ้หมดเลย ระหว่างด่าเขากับถูกเขาด่าอันไหนเยอะกว่ากันครับ ด่าเขา แสดงว่าเขาแย่กว่าเราใช่ไหมเราดีทั้งนั้นเลยจริงไหมนี่เคยให้สังเกตแบบนี้นี่คือการปฏิบัติธรรมเข้าไปอยู่ในชีวิตนะ อย่าแยกการปฏิบัติธรรมออกจากชีวิตประจำวัน เวลาที่เราเข้าคอร์สปฏิบัติต่างๆเนี่ยเป็นการอยู่ในสนามซ้อมสนามฝึกเป็นประโยชน์ไหมเป็นหนึ่งได้เรียนรู้หลักคำสอนพระพุทธเจ้าสองได้รู้วิธีสามได้รู้กุศโลบายในขณะเดียวกันอยู่ใกล้ชิดครูบาอาจารย์ได้ไต่ถามท่านได้เกิดข้อสงสัยอะไรถามท่านได้แต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยจะต้องนำมาใช้ในชีวิตประจำวันจึงมีคำกล่าวว่าหากท่านผู้หนึ่งผู้ใดแยกการปฏิบัติธรรมออกจากชีวิตประจำวันอย่าได้พูดถึงเรื่องมรรคผลนิพพานเลยโอกาสที่เราจะเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมน้อยนิด ในหนึ่งปีนี้น้อยครั้งมากและในแต่ละครั้งก็ไม่กี่วันแต่ส่วนใหญ่เราอยู่ในชีวิตแบบนี้ทั้งหมดจงปฏิบัติธรรมในชีวิตในขณะที่งานมันยุ่งๆอย่างนี้แหละ ท่านก็จะได้เข้าใจได้เป็นคำถามสุดท้ายสำหรับน้องหยกครับ
ค่ะ
น้องหยกครับน้องหยกชอบคนหลายใจไหมคะ
ไม่ชอบค่ะ
น้องหยกไม่ชอบคนหลายใจถามสุภาพสตรีทั้งหลายที่เป็นส่วนใหญ่ สุภาพสตรีทั้งหลายชอบคนหลายใจไหมครับ ไม่ชอบสุภาพบุรุษแม้มีน้อยก็ขอถามสุภาพบุรุษชอบคนหลายใจไหมครับ ชอบเหรออ๋อ หูหาเรื่องหูหาเรื่องหูหาเรื่อง ท่านจะชอบหรือไม่ชอบคนหลายใจโปรดฟังทางนี้ สั่งคนหลายใจ สั่งคนหลายใจ ไม่ต้องสั่งใคร สั่งใจตัวเองนี่นา เดี๋ยวมันก็สุข เดี๋ยวทุกข์กลับกลอกไปมา ล้วนเป็นมายาที่พาให้ใจ ระทม ขอบคุณครับ ถามว่า ใครหลายใจครับ ตัวเราน้องหยกไม่ชอบคนหลายใจขึ้นมาตื่นเต้น จากตื่นเต้นเยอะก็ตื่นเต้นน้อยจนหายตื่นเต้นพอจะให้ร้องเพลงก็สงสัยฉันจะร้องเพลงอะไรดีพอบอกไม่ต้องร้องก็โล่งอกเห็นไหมครับจิตมันเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาสังเกตให้ทันในชีวิตประจำวันมันมีอยู่แล้วเพียงแต่เราไม่เคยสังเกตเขาเท่านั้นเองพอเข้าใจได้ไหมครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องหยกด้วยครับ น้องหยกจ๋าน้องหยกอย่าเพิ่งไปขอถามก่อน ขอถามถามถามผู้ผู้ฟัง
ค่ะ
บุญกิริยาวัตถุสิบประการน้องหยกขึ้นมาบนเวทีนี้เขาทำบุญข้อไหนผมทวนให้นะครับบุญกิริยาวัตถุสิบประการหนึ่งให้ทานสองรักษาศีลสามเจริญภาวนาสี่อ่อนน้อมถ่อมตนห้าช่วยกิจกรรมอันเป็นประโยชน์และเป็นกุศลหกอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเจ็ดอนุโมทนาบุญแปดฟังพระธรรมเก้าแสดงธรรมสิบมีความเห็นถูกต้องถูกตรงข้อไหนคะ ห้า ช่วยกิจกรรมอันเป็นประโยชน์และเป็นกุศลมากกว่าห้ามากกว่าข้อห้าข้อเก้านะแสดงธรรมกับผมนะ จริงไหมผู้ให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวงฉะนั้นบุญกุศลเยอะไหมครับเยอะคนที่ขึ้นมาบนเวทีตรงนี้เนี่ย เยี่ยมมากเลยขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งครับ น้องหยกเดินกลับไปรู้สึกตัวหรือลืมตัวครับ ใช่ครับ เราเนี่ยลืมตัวเป็นอาจิน คำว่าอาจินคือบ่อยๆ เราจะต้องฝึกความรู้สึกตัวเป็นอาชีพ เอาไอ้เจ้าอาชีพไปสู้กับไอ้เจ้าอาจิน เห็นไหมครับ นี่คือตัวอย่าง ทีนี้ เชื่อมั่น เชื่อมั่นว่าทุกท่านนี้เคยไปงานศพ งานศพจุดธูปกี่ดอกครับ ดอกเดียว ท่านทราบปริศนาธรรมแห่งธูปดอกเดียวไหม มาคนเดียว ไปคนเดียว ทางนั้นเป็นทางสายเปลี่ยวที่เจ้าจะต้องเดินคนเดียว เห็นไหมครับ เราก็มามาคนเดียวไปก็ไปคนเดียวนะ ไม่มีใครไปกับเราได้ด้วยนะ ท่านสังเกตไหมว่าเวลาที่ แม่คลอดลูกออกมาเนี่ย เด็กที่คลอดจากท้องแม่ใหม่ๆเนี่ย เด็กเขาหัวเราะหรือร้องไห้ครับ ร้องไห้เนาะ การที่เด็กร้องไห้นี่แสดงว่าเด็กมีความสุขหรือว่าเด็กมีความทุกข์ครับ ทุกข์ใช่ไหม แต่พอเป็นวันเกิดนี่เราร้องเพลงอะไรครับ Happy birthday to you ถามว่ามัน happy หรือว่ามัน sadly จริงๆมัน sadly เพราะการเกิดเป็นทุกข์ แต่เราเอา happy มาปิดบังมายาเป็นมายาภาพตรงนั้น สังเกตต่อ เด็กที่คลอดจากท้องแม่เนี่ย มือของเด็กกำหรือแบครับ มันบอกว่ากูจะเอา ก็กูจะเอา แต่พอตายนี่ไปรดน้ำศพ มือที่กำ มือกำอยู่หรือว่าแบครับ ศพเป็นอาจารย์สอนธรรมะว่ากูเอาอะไรไปไม่ได้เลย ฉะนั้นสมบัติผัดกันชม สมบัติในโลกนี้เราต้องหาไหม ต้องหา เพราะมันต้องซื้อปัจจัยสี่มาเลี้ยงดูชีวิต พอกล่าวคำว่าชีวิต ชีวิตมีกายกับใจ เงินทองทั้งหมดมาเลี้ยงชีวิตส่วนร่างกาย แล้วจิตใจมันคือมีอาหารด้วย แล้วอะไรเอ่ยคืออาหารของจิต อาหารของจิตใจนั่นคือคุณธรรมศีลธรรม และสุดยอดของอาหารคือสติปัญญาที่เราฝึกวันนี้แหละครับ เพราะสติปัญญาจะติดเนื้อติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติจนกว่าจะสิ้นชาติการเกิด สติปัญญาจึงเป็นคู่ชีวิตอันแท้จริง เป็นคู่ชีวิตที่น่ารัก เพราะคู่ชีวิตนี้จะไม่มีกิ๊กกักที่ไหนเลย เขาจะไปกับเราอย่างมีความสุข และพาให้เราพ้นทุกข์ได้ด้วยนะครับ นี่คือตัวอย่างที่นำมาบอกกล่าวเล่าสู่กันฟัง ในขณะเดียว